กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ คุณวรรณคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทองพยายามจะ ค่อยๆมีแรงขึ้นมา บ้างหรือยังคะคุณพวรรณ์คะเมื่อวานก็บวกได้ประมาณเกือบ7เหรียญอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆยังมองเป็นรูปไซด์เวย์อยู่
ไซเว ย์
นะคะ เพราะว่าความชัดเจนในตลาดเนี่ยยัง
อืม
ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่า หลังจากที่ประธานเฟดเนี่ยมีการ ออกมาพูดในแนวทางกลุ่มบางกลุ่มเป็นบวกเป็น เรื่องการที่จะมีการ ลด QE แล้วก็ปรับขึ้นดอกเบี้ยว่าจะมีใกล้ขึ้นก็อันนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันราคาทอง แต่เมื่อวาน ก่อนเนี่ยนายพาเวลออกมาแถลงก็พูดในลักษณะที่โดวิดมากขึ้น จึงทำให้ ใจชื้นมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทองคำก็สามารถ หลังจากที่ไปเทส 1772 เราก็ไม่เบรกเนี่ยก็พยายามที่จะ มีแรงซื้อกลับขึ้นมา แล้วก็มาทำไฮอยู่ที่ 179698 เมื่อวานนี้ นะคะ แต่ก็มีนายพาเวลก็ยังมีออกมา พูดในลักษณะที่ว่าการขออนุมัติ 1.2 ล้านล้านเนี่ยได้ผ่าน สภาคองเกรสแล้ว อันนี้เป็นอานิสงส์ตัวหนึ่งสำหรับตลาดหุ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเองเมื่อวานนี้ทั้งหุ้นหลายตัว ก็ขึ้นหมดเลย ทั้ง NASDAQ ทั้ง S&P ก็ทำให้กดดันทองเพราะค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งขึ้นนะคะ แต่สังเกตได้ว่า โลที่มีอยู่เนี่ยที่177ปลายปลายเอ้ย7ต้นๆเนี่ยค่ะมันค่อนข้างแข็งแรง
อือฮึ
เมื่อวานโลอยู่ 177473 ก็ มีแรงซื้อกลับขึ้นมาปัจจุบันอยู่ที่
อืม
1778 79 ก็เชื่อว่ายังเป็นไซด์เวย์อยู่ ในระยะใกล้เนี่ยยังไม่ได้เห็นอะไรที่จะเป็นตัว กดดันจริงๆหรือตัว support จริงๆ จะสังเกตจากตัว SPDR เนี่ยตั้งแต่ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยรวมกันเนี่ยก็ลดมาแล้ว 10 ตัน ก็ถือว่ามุมมองนักลงทุนในระยะใกล้ เนี่ยก็ยังมองว่ามันอาจจะมี asset อื่นที่สามารถทำเงินได้ดีกว่าทองคำก็อาจจะมีการดึง เม็ดเงินออกไปหรือนักลงทุนที่ลงทุนในระยะ สั้น weekly ก็จะเห็นการแกว่งตัวของทองคำอยู่ประมาณสัก 30 เหรียญก็ถือว่าเป็นการทำ กำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าคอยจังหวะเพียงแต่ว่าถ้านักลงทุนหันกลับมามองบาทบ้านเรา
อืม
โอ้โห big difference มากอ่อน
อืม
ไปจะถึง 31.9 กว่าเมื่อวานนี้
อืม
อื
ทองคำบ้านเราก็จะอ่อนขึ้นเยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนลงทุนทองคำในเทอมที่เป็นบาทบ้านเราก็สามารถทำกำไรได้มากกว่าการลงทุนเป็น spot ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
อือหือค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามกัน ในจะส่งท้ายสัปดาห์นี่จะไปอยู่ที่เรื่องใดบ้างคะคุณวันคะ
นิดเดียวค่ะมีดัชนี weekly ซึ่งไม่ค่อยได้ไม่มีผลบ้างไม่มากนะ
อืม
คะมีตัวกรอบ
อือหือ
CE แล้วก็ตัว ความเชื่อมั่นผู้บริโภคซึ่งเป็นประจำรายสัปดาห์ก็อาจจะมีถ้า ต่างกันเยอะก็อาจ จะแกว่งมากแต่ถ้าต่างกันไม่มากเนี่ยก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นไซด์เวย์อาจจะไม่หลุดกรอบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนักลงทุนค่ะไปถึงกรอบประมาณตั้งแต่81
ค่ะ
1885ขึ้นไปจนถึง1895ก็เป็นตัวที่ทยอยขายทำกำไรออกมาก็ได้แล้วก็ถ้าทองคำย่อลง มาที่ 1778ลงมาจนถึง1775
เจ็ด
73 74ก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมได้จนกว่าจะเห็น
อือหือ
ความชัดเจนของในตลาดมากขึ้นนะคะ
อือหือค่ะส่วนระยะยาวคือมีเฮาส์ไหนที่เขาปรับมุมมองในระยะยาวบ้าง แล้วหรือยังคะคุณขวัญ
คือในระยะใกล้เนี่ยนักลงทุนนักวิเคราะห์หลายที่ก็มีการออกมาประเมินว่าทองคำในระยะใกล้ๆเนี่ยเขาก็ยังมองว่ามันเป็นระยะ ยังดูไม่ค่อยสดใสเป็น neutral ก็คือเป็นไซด์เวย์แต่เขามองเอามุมมองของ
ค่ะ
แบงก์นะคะเครดิตสวิสเขาก็มองว่า
ค่ะ
เขาเชื่อว่าทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเห็น 1,900 ในปลายปีอีกครั้งหนึ่งเขาเชื่อว่าการอ่อน
อืม
การที่มีสภาวะเงินเฟ้อในระยะใกล้มันอาจจะเป็นตัวกดทองแต่ในระยะ ไกลแล้วเนี่ยนักลงทุนก็คงจะต้องมา ซื้อทองเพื่อเป็นการ ขยายฐานเพื่อมีการปรับ
ค่ะ
ค่าใน balance พอร์ต ของตัวเองเพราะว่าเวลาที่มันมีเงินเฟ้อ
ขอบค่ะ
มากๆไอ้ค่าเงินที่มีอยู่ถ้าเป็นทองเนี่ยก็สามารถ balance พอร์ตได้เพราะนั้นเขาเชื่อว่า อาจจะ เป็นระยะใกล้ที่มีสายพอเงินเฟ้อนักลงทุนก็จะ หันไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งก็คงจะวนกลับมา หาทองอีกครั้งหนึ่งแต่การที่มีคนเคยพูดถึงว่าจะเห็น
อืม
2,000 เนี่ยปีนี้เริ่มพูดกันแค่
อืม
1,900 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอง
อื
เออ
เนี่ยพอถึงใกล้ๆ
ม
1,900 หรือแตะๆแล้วอย่าเพิ่ง
อืม
bullish มาก
ค่ะ
ทำกำไรออกมาก่อนแล้วก็รอจังหวะถัดๆไปแล้วค่อย ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะคือวันแนวรับที่คุณพวรรณ์แนะนำไว้1775นี่ถ้าตีเป็นทองบาทนี่ประมาณเท่าไหร่คะที่ให้เป็นแนวรับตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้มันสูงขึ้นเยอะนะคะเพราะบาทิ
เงินส
บ้านเราอ่อนมากค่ะ
ผ้าบาทอ่อน ค่ะ
1775จะอยู่ประมาณสัก 26,600 บาทต่อบาททองคำนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
โอ้
ล่วงหลุดเราประเมินสุดท้ายแล้วนะคะมีโอกาส ได้เห็น 1740 มีความเป็น
โอเค
ไปได้ก็จะเห็น 26,200 บาท ต่อบาททองคำอันนั้นเป็นรับสุดท้ายถ้า มีปัจจัยอื่นๆที่มากด ทองแต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้ถ้าจะมองอนาคตทองสดใสต้องยืนอยู่เหนือ 1,820 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 27,500 บาทต่อบาททองคำค่ะ
อื
โอ้โห
ม
ค่ะ
1820นะคะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอืม
คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
บาทอ่อนอย่างนี้นะคะ